เอาสวัสดีครับดูอะไรครับวันนี้
มาดูสายแลนแผ่นรองเมาส์ประมาณเนี้ยครับ
สายแลนแผ่นรองเมาส์แผ่นรองเมาส์ดูเป็น
ใช่ครับ
อาร์ จี บี แผ่นเล็กแผ่นยาวอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากได้ยาวแบบวางคีย์บอร์ดได้ครับ
อ๋อโอเคป่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงนี้แผ่นรองเมาส์ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นของ Red Dragon เป็น อาร์ จี บี ครับแผ่นก็จะยาววางคีย์บอร์ดได้เลยครับเป็น อาร์ จี บี ปรับโหมดไฟได้ด้วย
ตัวนี้แผ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยู่ห้าร้อยเก้าสิบครับตัวนี้
โอ้โหตัวนี้สวยมากนะครับ
ต่อ ยู เอส บี ด้วยครับ
ได้ครับเอาตัวนี้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูสายแลนต่อครับสายแลนก็มีเป็นตัวเนี้ยครับแคทหกความยาวประมาณสิบห้าเมตรน่าจะพอมั้งครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็สายแลนก็อยู่ประมาณสามร้อยครับแล้วก็ไอตัวแผ่นรองเมาส์ห้าร้อยเก้าสิบรวมกันเป็นแปดร้อยเก้าสิบบาทหรือลูกค้าอยากดูแผ่นรองเมาส์ตัวอื่นก็ดูก่อนก็ได้ครับร้านเราก็มีหลายรุ่นเดี๋ยวลูกค้าเลือกดูก่อนก็ได้ครับผม
โอ้ ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับ
มันเปิดไม่ติดเนี่ยครับเพิ่งซื้อไประหว่าง
เฮ้ยยังว่าหน้าคุ้นๆพี่จำได้เป็นไรอะอาการ
จอมันดำนะครับมันเล่นเล่นในชั่วโมงนึงมันก็ดับ
จอดำ อ่าไปแต่พี่ไปดูให้ปะ อ่าแต่พี่ลองต่อให้ดูก่อนว่ามันไม่ติดแบบไหนเนาะต่อปุ๊บหมายถึงจอไม่ติดใช่ไหม
ใช่ครับดับบ่อยโคตรผมเล่นไม่ได้เลยที่ว่ามันพังวะเนี่ย
โอ้ยของใหม่มันไม่พังง่ายหรอกไอ้นาย
เอ้าเฮ้ยเฮลเพื่อนรักมาทำอะไรวะ
นั่น กูเอาคอมมาซ่อมเนี่ยจัก
มันเป็นไรอะ
มันที่กูซื้อกับมึงเนี่ยมันมันพอไปปุ๊บบ้านมันก็เล่นไม่ได้จักมันเป็นอะไร
มันเป็นไรวะอาการเป็นไงเนี่ย
การจอดับเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้
จอไม่ติดเงี้ย
น่าจะ
การ์ดจอเสียพี่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าแรมมันหลวมมันอะไรงี้ไหม
การ์ดจอเสียจริงๆเชื่อผม
เราเคยเป็นเหรอ
ใช่ครับผมเคยเป็นการ์ดจอมันเสียครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เช็คก่อนได้ไหม
อ่าได้ได้ครับ
จะได้รู้ว่าแบบมันเป็นที่การ์ดจอจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผมว่าการ์ดจอครับยังไงก็การ์ดจอพี่เปลี่ยนการ์ดจอเลยครับ
เดี๋ยวพี่เอาตามใจเราก่อนแล้วกันว่าเป็นที่การ์ดจอหรือเปล่าไอ้น้องรัก
เดี๋ยวพี่ลองดู
ไอ้น้องรักเอ็งชื่ออะไรนะ
ไม่พี่ พี่เฮลครับ
เฮลมึงไปยิบไขควงให้พี่ดูอยู่ตรงนู้นน่ะ ขอบคุณครับถ้าเราว่าการ์ดจอเดี๋ยวพี่ดูให้แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดินดูของให้แป๊บเลย
เออเออเออ
หาดูของในร้านเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เนี่ยการ์ดจอเนี่ยเห็นดูดิเนี่ยการ์ดจอมันก็ยังเงาวับยังอะไรอยู่เลยเนี่ย
การ์ดจอมันก็เสียได้ครับมือหนึ่งมือสองก็เสียได้ครับ มือไหนมันก็เสียได้ครับ
เนี่ย ก็ดูดิเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเลยเนี่ยตอนนี้มันจะพังยังไงการ์ดจออ่ะเดี๋ยวพี่เอาการ์ดจอมาเปลี่ยนใหม่ให้ลองเปลี่ยนดิมันจะเปิดติดไหมเนี่ยอย่างที่เราว่าเนี่ยอ่ะเสียบหมดทุกอย่างครบ
ติดชัวร์
ไม่ติดจอขึ้น no signal ไงดูดิ
เอ๊ะมันพลาดได้ไงวะ
พี่บอกแล้วว่าการ์ดจอมันของใหม่ไงพี่ถึงบอกไงว่าให้พี่เช็คแรมก่อนได้ไหม
งั้นพี่ลองเช็คแรมเลยครับ
ได้ครับสักครู่นะสายการ์ดจอตัวเดิม
ผมว่าน่าจะเป็นที่แรมนะครับ
เราดูจงดูจอนี่ นี่มาแล้วพี่บอกแล้วเป็นที่แรมแล้วเราจะเถียงอะไรอีกไหมเราอยากให้พี่เช็คอะไรอีกไหมอ่าโอเคนี้ก็เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวพี่ยิงน็อตคืนให้เลย
โอเคครับ
พี่บอกแล้วเราต้องเชื่อช่างสิ
แล้วอย่างนี้พี่คิดเงินเพื่อนผมไหมครับเนี่ย
ไม่คิดหรอกครับ service ฟรีมันอยู่ในประกันไงพี่พี่ดูแลแบบตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วขอแค่ของมันอยู่ในสภาพเดิมก็พออ่าโอเคเดี๋ยวพี่ถอดปลั๊กก็เสร็จแล้วเนี่ย
ดีมากนะครับพี่ดูแลหลังการขายดีมากเลยครับ
เรียบร้อย
ไปเพื่อน
จัดไป
คือเอง
โอเคไปกลับบ้าน
ขอบคุณครับถ้ามีอะไรก็ทักมานะครับ
ได้ครับ เฮ้ยได้รุ่นไหนมาวะ
โคตรแรงอ่ะกูเล็งไว้นานแหละตัวเนี้ยหนึ่งหกหกศูนย์ซุปเปอร์แหละกูบอกเลย
เฮ้ย ยังไม่ได้จ่ายตังค์สายแลนเลยวะไปไปไปรีบไปรีบไป
ไม่ต้องจ่าย
อุ้ย